สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผม วันนี้มาไกลครับ วันนี้มาถึงจังหวัด แอล เอ กันเลยทีเดียวนะครับ แอล เอ คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทุกคน เกิดอุบัติเหตุนิดนึง รถเสียครับ ก็เลยเอารถมาซ่อม แต่ว่าระหว่างที่ผมเอารถมาซ่อมอ่ะ มาเจออะไรแปลกๆ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะ เอ๊ะ เจ๋งไหมล่ะ ยังเจ๋ง สวยมากนะครับ นี่กำแพง กำแพงที่อยู่อู่ซ่อมรถนะที่ผมมาเจอนะครับ เดี๋ยวได้ให้ดูไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่น่าจะเป็นภาพเดียวกัน เอ๊ะ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด เห็นไหม ร้อยเอ็ด นั่นน่ะ ร้อยเอ็ด โอ้โห สวยสวย เจ๋งมาก นี่ภาพนี้คืออะไร คนทำอะไรเนี่ย ดูไม่ออกนะ ผมดูไม่ออก แล้วก็เนี่ย อันนี้ภาพอะไร ไม่รู้ <laughs> เหมือนสัตว์ประหลาดกินอะไรเยอะหรือเปล่า คนกินเยอะหรืออะไรสักอย่างนะ เออ นี่นี่นี่ โอ้โห นี่สาวๆชอบเลย ปลาอะไรไม่รู้ เฮ้ย น่าจะเป็นตัวการ์ตูนในหนังเรื่องอะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ นะ โอ้ นี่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  อะไรนี่ โอ้ นี่เข้า เข้ากับช่วงนี้เลยนะ ช่วงโค ใส่ผ้าปิดจมูก ครับ นี่ นี่รูปอะไร เหมือนคนกำลังทำงานฟังเพลงหรือว่าอะไรเนี่ย นะ ลวดลายสีสันน่ารักมากครับ นี่ โอ้ นี่รูปพระนะเนี่ย อันนี้เหมือนกับรูปพระพุทธรูปนะครับ ที่ ที่อยู่ในแม่น้ำนะครับ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นของรูปดราก้อนบอล ดราก้อนบอลนะครับ นี่ อย่างแจ่มอะ ใช้สีแจ่มมากนะครับ แล้วก็เนี่ย อุ้ย ตรงนั้นไม่รู้ผู้หญิง ตัวอะไรไม่รู้ เห็น เห็นแต่ตา เออ นี่น่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือเปล่า เพราะว่าตรงคอเสื้อเขามีลายธงธงชาตินะครับ อย่างเจ๋งอะ น่าจะเป็น ถ้าดูตรงนี้น่าจะเป็น คุณเมรัชนกหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่แน่ใจ เอ้ยตรงนี้มีแขนเลื้อยออกมา เฮ้ย อู้อันนี้ภาพใหญ่ ภาพอย่างใหญ่เลยนะ ดูครับดู ด้านบนนู่นน่ะยังสวยนะ เจ๋งๆอ่ะ นี่ภาพอะไรผมไม่รู้ แบบเท่อะ เท่มาก แต่ว่า เนี่ยตัวอะไรไม่รู้นะ กำลังตกตกปลา โหอย่างเท่ภาพนี้อย่างเท่ ข้างบนด้านบน เป็นสัตว์ประหลาด แต่น่าจะเป็นตัวการ์ตูนอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะนะ แต่ผมว่ามันเท่ดี เจออะไรแปลกๆนะ นี่มาทำงานไกลนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้จบที่ตรงนี้นะภาพตรงนี้นะครับคือยาวมากสุดกำแพงอะนะ โหนี่ โหยาวมากนะครับท่านผู้ชมนู่นนะ เห็นไหมครับอีกประมาณสักเป็นหนึ่งร้อยเมตรน่ะ เยอะนะเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมพาชมดูไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย เอ๊ะนี่รูปใคร ผู้หญิงคนนี้ เขาทำอะไรเกี่ยวข้าวหรือเปล่า ถือดอกไม้ เหมือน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 เขามีชีวิตจริงๆนะเหมือนเขามองมาที่เราอะถ้าดูสายตา นะครับ โอ้โห เออน่าจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตชาวนาหรือเปล่านะ เพราะว่าเขายืนคู่กับควายนะครับ แต่ว่าสวยมากกำแพงยาวเลยนะ เนี่ยตรงนี้คือ เป็นภาพ นะอธิบายอะไรได้หลายๆอย่างอันนี้ปลาแล้วก็น้ำดูครับมันเป็นสามมิติเออมันเป็นภาพสามมิติเพิ่งคิดออก มาแต่ใสอยู่สันหมดตัวนี้วะ <laughs> เขาเขียนไว้นะครับ โอ้โหสวยอย่างสวยเนี่ย พอเราเราหันกล้องมาอีกมุมนึงมันก็จะรู้สึกแตกต่างครับ อย่างเจ๋งอะ เออเนี่ย ตรงนี้ ชายคนนี้ทำอะไรเนี่ย นะ โอ้โห นะครับ โอ้โหนี่นี่นี่ เล่นกีตาร์อะไรเนี่ย สุขดี โอ้โหเยอะนะครับเยอะเยอะ <laughs> ตัวอะไรวะนอน นอนในน้ำ อันนี้หอย เป็นหอยนะ หอยฟังเพลง <laughs> นะครับ โอ้ เยอะเยอะ น่ารัก น่ารักมาก อันนี้เป็นรูป คล้ายๆรูปมือนะ รูปมือ อ๋อ มือมือ ของคนนี้นะครับ เจ๋งๆอ่ะ เดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆ แดดแรงนิดนึง ไม่เป็นไร แต่อยากให้ดู อยากให้เห็นนะครับ สวยดีนะ โห อันนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าแซบหรือเปล่า หรือว่าอะไร เอ้ย มิสเตอร์ดัก โอ้โห นะครับ ยาวเลย สุดเลย โอ้โห ยาว สุดนู่นนะนะครับ มา ผมกลับดีกว่านะ เจอเยอะมากนะครับ สวยนะ นี่ก็เป็นสวนสาธารณะอะไรด้วยนะครับ ดู ดูครับ นู่นนะ ยาวถึงนู่นนะ โอ้ สุดยอด แต่ว่าเท่าที่ดูมาก็ชอบภาพตรงผนังบ้านมากๆนะครับ ตรงผนังบ้านอะ นี่ ชอบรูปควายกับผู้หญิงคนนี้ครับ ชอบมาก เดี๋ยวให้รถไปก่อน เดี๋ยวรถจะเฉี่ยวเอา เนี่ยครับ เหมือนเขา เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ เหมือนเขามีชีวิตจริงๆโอเค ก็เจออะไรแปลกๆนะครับ สวยแล้วก็บางรูปก็น่ารักดี บางรูปก็สวย บางรูปก็เก๋ดี เท่ดีนะครับ เดี๋ยวเจออะไรแปลกๆแหวกแนวแบบนี้อีก เดี๋ยวจะถ่ายมาฝากนะครับผม สวัสดีครับ